โอ้ย
เหี้ยแม่งไปกิวโคตรไก่พ่อ
โดนอะไรวะ โดนไอ้เหี้ยดักเสียโดน
แล้วมันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยดาร์กเสียมันอยู่แถวๆเนี้ยแหละเว้ย
มันอยู่ในป่าเราอยู่ในป่าเรา
มันไม่สะท้อนอ่ะ
มันมุดดินอยู่
มันสะท้อน มันสะท้อนแต่มันทำวอล์กหนีได้เว้ย อ่า
น่าหี่จริงนะเพราะมันเนี่ยอยู่ที่ไหนวะบ้านมันอ่ะ ไอ้สัส
น่าจะอยู่จีนนะตรงนี้ดูชื่อดิชื่อ
พี่สวัสดีครับพี่
เอ้ยสวัสดีน้อง
จีนมัน
ครับพี่
จิ๋วบอกไม่ไหวแล้ว
พอแล้วนี่ ปักเกินอะ ปักชีสอะพี่
เว้ย
โอ้ตายไปเลย ถ้าผมมีอันติเหมือนมันได้หรอกไอ้เหี้ย นี่ก็ขวีเนื้อแรงอะพี่ ไม่เจออันติกับมันหรอกไอ้เหี้ย เฮ้ยมาแล้วเว้ยตำรวจตำรวจตำรวจ
ปวดกูเพิ่งพูดถึงอยู่เลยว่าไอ้เหี้ยถ้าได้ refresh กับพวกแบบสไตล์เหี้ยเจอเลยเหี้ยโหดชิบหาย
แต่เหมือนไอ้นี่มันได้นะ
เหี้ยทุกอุบาทจัดเลยไอ้สัตว์ skill ไม่มี
แต่มันมีบอกอยู่ว่าบาง skill มันก็กด DR ไม่ได้เว้ย มันตายกด DR ไม่ได้
อ้าวเหรอ
แต่มัน
ออกแล้วออกแล้ว
แคสติดแต่ไอคนที่มันได้มันจะ cast เว้ย
ไม่มันได้อีคิป
อ่ะไอคลิปรีได้แต่ว่าไอคนที่ได้ทันตาไตอ่ะมันมีมันจะแคสเว้ย
มัน refresh ไม่ไอ้เหี้ยเอาง่ายไอ้ refresh ถ้าใช้ไก่เหี้ยได้ก็เก่งชิบหาย
มันจะแคส refresh อะไรก็ได้
อาเจียพี่ ไปดูวันพีไหม
เฮ้ยไม่มาน้อยไอ้บุโกปะเนี่ย
อาเจีย
ต้องมีคนสตันอ่ะเด้
แต่เลย
อาหลอดบ๊อบ
แต่มาขึ้นมาปี
เป็นคนที่ โชคดีนะ
แต่งงว่าเมื่อกี้มัน ulti ทั้ง map ได้ยังไงวะ ไม่เคยเห็นตัวมันเลย
พี่ก็สบายใจแล้วครับเนี่ย
รัสเซีย รัศมีมัน600กว่าเองไม่ใช่หรอดูไออีคิปอะ
หาเหี้ยเท่าเท่าหัวงู
ไม่ใช่คลิปใหญ่รัศมี3,000นะเธอ
ก็เดี๋ยวลองดูก่อน
พูดเลยครับพี่ก็อยู่ตรงนี้ไง
เฮ้ย เดี๋ยวดูอยู่เหรอ เออ
ดูโปพี่
ขนม
เออดูไอ้เหี้ยตีอยู่
โอ้ยเชี่ยแม่งโคตรไก่ยันทุเรศจัดเลยนะ
ก็ แค่รู้สึกแปลก
โอ้ยเหี้ยอย่างเหี้ยเลยสัตว์2,500เหี้ย
อะไรครับ
ๆเออ
พูดได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ใครก็แล้วแต่ครับหรือก็พูดกับพี่อะครับ
เรื่องของ พี่กับเบอร์ลินนะคะ
อ่ะนั่นกูว่าแล้ว เออ มันมีอะไร ตรงไหนที่ ทำให้หนูไปคิดไปในทางนั้นได้นะ
อืม ก็น่าจะเป็น
ตอน
เฮ้ย +3เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เหมือน ตอนเมื่อ ที่เราวันนี้เราเจอกันที่พูดแต่ลูซี่นะคะแต่ว่าไม่ได้บอกว่าเจอเบอร์ลิน
แค่ +3เนี่ยไอ้เหี้ย
บอก
แล้วไม่ได้บอก
บอก
มาบอกตอนเจอลีโอ
ก็ลีโอมาพอดีพี่ก็นึกขึ้นได้อะครับ แต่พี่ก็บอกถูกต้องไหมครับ
เพิ่งมาบอกตอนเจอลีโอนะคะก็เลย
เออ
รู้สึกแปลกๆแล้วเมื่อวานด้วยน่ะที่พี่บอกเขาว่าอย่าลืมอาบน้ำนะครับหนูก็เออก็พยายามคิดว่าเออเขาสกปรกแหละตัวมอมแมมแหละก็เลยให้อาบน้ำแต่แบบ กับหนูพี่ไม่เคยพูดเลย
พูด
ไม่พูด
พูด โอ้โห
ไม่พูดแต่ว่า มีคนอื่นก็อย่างงี้ไงติดใจสาวลงมาหนูก็ออกก็เลยมาวาเลนไทน์บ่อยๆก็เป็นแบบนี้นี่เอง
อ๋อ โอ้โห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 
หนูก็เพิ่งรู้ว่าทำไมพี่ถึงมาวาเลนไทน์ก็เพราะว่ามีสาวลงมาไงไอ้ที่เขาก็
ยังหลุดจริงไอ้เหี้ย
อะไรวะ
น่ารักก็ดีกว่าหนูอีก
แบบ
คลิปโปเว้ย
ไม่เอาละซาลูนหนูไปสมัครงานเป็นสาวลงมาบ้าง
โตที่ไหน
เอออะไร
แล้ว เผื่อพี่จะได้มองหนูบ้าง
ไม่ยังหลุดอ่ะ
พี่ครับ พี่ครับ
ขึ้นมาเฮียขึ้นมา
ไปไหนครับพี่ไปด้วยได้ไหม
ไปมาขึ้นมาไปอีโคครับ
อีโคอยู่ตรงไหนพี่ผมอยากเอารถอะ
ข้างหน้าพี่
โอเคครับ
ตก
จิตใจไม่งเอามา
ไปด้วยได้ไหมพี่ ขอบคุณครับ
โหลโหล โหลให้มินไปส่งไหมครับ โหลครับให้ไอมินไปส่งไหมครับ
ได้ครับได้
อ่ะว่าไงนะครับ
ได้ครับได้ได้ได้
ครับ
ให้แอดมินไปส่ง
ครับอุ้มเลยครับ
เหี้ยจริงไอ้เหี้ยไม่เป็นต้นเลย
เดี๋ยวไอมินมาส่งครับไปไหนครับ
มันไม่กลางทะเลเลยเหี้ย
ได้ครับไปครับ
ได้ครับ
โคตรน่าสงสารนะแล้วกลับไงวะน่ะ
จิตใจไม่งเอามาหิดมากอะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแม่งถีบรถดูเนี่ยกระเด็นตกน้ำอ่ะ ไอ้เหี้ย
ครับ พี่วิ่งหนีความตายเหรอครับ
และ
พี่ลองดูคลิปแรกที่มันปักหมุดในช่องมาเด็มันมีกี่คลิปนึงอะ
เอ้ยหอหมอไว้
ไอ้เหี้ยเขาเพิ่งกลับมาจากกลางทะเลเว้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนะฆ่าเขาตายอีกไอ้เหี้ยแม่ง
<laughs>
โหดไปไอ้เหี้ย
เว้ย จิตใจแม่งเยี่ยมมากอะ
สกายเปีย
สกายเปียพ่อ
ก็ พี่รู้จักวันพีซเปล่าเขาว่า
<laughs>
วันวันกูหาเต็มหัว
ขับเครื่องบินรบบน Battlefield 6 จังเลย